สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม GTB นะครับ Roblox บวก GTA ก็เป็น GTB เฮ้ย <laughs> KFC เห็นรถมาแล้ว ขึ้นรถมาดิครับมาดิครับชนแม่งเลย โอ้ยมันขี่ยากจังวะ ไม่มีเสียงด้วย นี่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  เป็นไงครับ เป็นไงครับ เออ รถหาแล้วมันขี่โคตรยากเลย ผมอยากรู้จะเอาไอ้นี่เก็บยังไงเมาส์เนี่ย ตอนนี้เมาส์มันไม่เก็บนะเฮ้ย อ๋อ มันต้องเปลี่ยนเป็นปืนเหรอ มันถึงจะเก็บ โอ้ บ้านดูข้างนอก อู้บ้านสองชั้น พอเดินเข้าไป อ้าว <laughs> คุณหลอกดาว
คุณหลอกดาว
เฮ้ย จะว่าไปแล้วเราลองเล่น sniper ดูสักหน่อย ดีดี เฮ้ยโอ้โห เม็ดเดียวตาย ถ้า sniper เราต้องขึ้นไปเล่นข้างบน อะไรวะเนี่ย อะไรวะ เก็บไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลย แต่เราจะเป็นมือ sniper นี่ เฮ้ย มึงใจเย็นสิ <laughs> อย่าเล่นกับพี่น้อง เข้าไปดูใน KFC ดิ มีอะไรบ้าง โอ้ KFC มี ไม่หลอก ไม่หลอก KFC ไม่หลอก โอเค เรามาเป็น โอ้1 คิวฮ่าฮ่า KFC เฮ้ย มันยิงเรา มีคนยิงเรา โอ้ยอยู่นู่น จัดไป โอ้ my god เอ้าเม็ดเดียวมันไม่ตายเหรอวะ แล้วทำไมตอนนั้นกูโดนเม็ดเดียวกูตาย เฮ้ย ว่าไงพ่อหนุ่ม <laughs> ดูเมื่อกี้แม่งตายไม่โคตรทานเลย ตอนนี้มีแค่นี้เหรอวะคน โอ้ไม่หนุกเลยวะ พี่มีเกาะไอ้น้อง ที่เห็นในหานะมันขึ้นไปข้างบนหลังคา มันขึ้นยังไงวะ มันเป็นบ้านธรรมดานะมันขึ้นหลังคาได้โอ้นี่เหรอ นี่ไง ขึ้นได้แล้ว ไม่ว่าคุณจะเล่นเกมอะไร แล้วได้ยินเสียงนี้รู้ได้เลยว่าคนไทย เอาตายพร้อมกัน หลังนี้เหมือนจะมีสองชั้นจริงๆ เพราะว่ามันกระโดดเนี่ยมันกระโดดติด เอ้ยมีไฟฉายนี่หว่าลืมไป นี่ไงเห็นป่ะสองชั้นจริงๆว่ะ หลังนี้ไม่หลอก <laughs> อย่าเนียน อย่าเนียนมึงอะ เฮ้ยทำไมไม่ตายทำไมไม่โดนอ๋อมันตายไปแล้วเกมไม่กากไอ้หานี่มึงไม่เห็นกูจริงเหรอ ฮะ มึงไม่เห็นกูจริงๆเหรอ อุ้ยอันแน่ อันแน่ เม็ดเดียวไม่ตายโอ้มันตายไปแล้วสับ scope นี่ไง สับ scope เฮ้ยอุ้ยอย่างแม่นเลยไอ้ห่านี่หลายรอบแล้วต้อง จัดการมันขึ้นหน่อย ไว้กับพี่หน่อยน้องมา นี่ไงใครแม่นกว่ากันนะฮะ ไอ้เหลือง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 กับอะไรไอ้เหลืองเหลืองกระสุนแม่งยิงไม่ตรงกับเป้ามึงเลยโคตรโหดกระโดดยิง นี่ไงนี่ไง no scope โอ้เราโคตรเอ้ยอยากยิงรถอยากยิงรถ นี่ไงเป็นไงล่ะครับกระสุนที่แข็งแกร่งที่สุดยิงทีรถพังเลยทีเดียวตอนนี้เรา นี่ไงโอ้ยเราโคตรแม่นเลยนะเว้ยเฮ้ย โคตรแม่นนะ เอ้าหลบจะหนีไปไหนพนมไปไหนแล้ว โอ้ย ขึ้นมามันขึ้นมา มันขึ้นมา shotgun กับ sniper